มีคนเขาบอกว่าหลวงตาบังคับแมวไม่ได้บังคับเลยนะ ไม่เคยบังคับเลยถ้ามันก็มีก็มีวันที่เขาไม่นั่ง เราก็ไม่สามารถที่จะบังคับเขาได้ ใครก่อน จีวรก่อน จีวรมาลูก <laughs> มาได้เลยโต อาโตนี่มาได้เลยอุ้ย หนักครับวะ แม่จีวรเขาเก่งเวลาใส่เสื้อขาวเสร็จปุ๊บเขาจะขึ้นไปนั่งเลย ไม่ต้องบอกเดี๋ยวก้อนทองนี่ขึ้นนั่งเองไม่ได้ต้องจับให้นั่ง ก้อนทองเขายังเด็กอยู่ มาขึ้นไปนั่งเด้อ หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามานั่งลง เออ ผ้าสบายเบี่ยงครับ หลายคนถามว่าทำไมต้องใช้ผ้าสบายเบี่ยงด้วย ก็ เพื่อความดูดีหนึ่งสองเพื่อความ เป็นระเบียบ เพื่อความเคารพในธรรม นั่งรอน้องลูก ก้อนทอง พี่นั่งรอแล้ว วันนี้พี่นั่งรอครับ วันนี้พี่นั่งรอ ไปเสือก่อนมึงอะ มาทางจม พี่นั่งรอน้อง ความเอ็นดูพี่นั่งรอน้อง ก่อนทองนะ นะ ก่อนทอง เก่งครับ ทำเสียงหูหูด้วย เฮ็ดดีๆแล้ววะบ่ต้องเล่นวะนั่น นั่นเห็นบ่ ไอ้บ่นางทาเลย โอ้ยลากไปแล้ว เอาไหม พี่บอกมันช้า ลุกลุกไปดีกว่า นะ หันหน้ามา หันหน้ามา ฮะ เนี่ย ถ้าเขาถ้าเขาไม่นั่งไม่มีใครบังคับเขาได้เอาไหมจะหนึ่งนั่งนะ เอาไหม เออเออ เอาไหม เอาเท่าไหร่ มือนี่คือปูใช่ไหม วันนี้ไม่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยอ่ะ วันนี้ล้มเหลวครับ บ่ต้องฟังบ่ต้องเบิ้ง บ่ต้องกินขนม วันนี้ล้มเหลวขออภัยทุกคน นี่แหละไม่สามารถที่จะบังคับเขาได้แมวนี่ไม่ไม่มีใครบังคับได้ถ้าเขาไม่อยากนั่งคือไม่อยากนั่ง แต่ว่าวันไหนที่เขาอยากนั่งโอ้เขานั่งได้นาน สาธุขอบคุณขอบคุณ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน